ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้จะเป็นเลขปิงปองชุดสามตัวค่ะ เป็นแนวทางประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เลขปิงปองสามตัววันนี้ ห้าศูนย์ห้า สี่หนึ่งสี่ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เจ๊จะลุ้นสามตัวค่ะ ห้าศูนย์ห้า และ สี่หนึ่งสี่ นะคะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นชุดสองตัวค่ะ แนวทางใบชมพูฉบับเต็มงวดนี้เจนุกให้เด่นที่สี่และหกนะคะ แล้วก็เน้นๆที่ สี่หก ค่ะ ชุดสองตัว สี่สอง สี่สาม สี่ห้า หกสอง หกสาม หกห้า แล้วก็ระวัง สี่เจ็ด นะคะ เป็นตัวระวังค่ะ เจ๊ปล่อยสองฉบับนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ถ้าใครชอบฉบับไหนก็ตามฉบับนั้นได้เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ